สวัสดีค่ะแม่หวานค่
จ้า
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะมีหวานค่ะ
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่หวานเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันว่าจังไดก็เล่าเรื่องความฝัน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะแม่หวานค่ะ
จ้า
ฝันมาจังไดเนาะแม่หวาน
โอ้ ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ารถอันปิกอัพอันแก่อันคนพิการมาให้ แก่คนพิการมาให้แม่ล่ะ เอาคนพิการโยนมาให้ลงรถแล้วก็โยนมาให้เลยนะ
โยนลงมาเลย
โยนลงมาเลยบัดนี้บัดก็บ่เห็นแต่คนพิการก็เลยฟ้าวหาบเอา ฟ้าวหาบเอาคนพิการนะคนพิการหักใหญ่ไดคนประมาณ30กว่าปี
ค่ะ
หับเอาได้บ่
หาบเอาได้อยู่ หาบเอาคนพิการ
ค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ชายบ่ค่ะ
มันเป็นผู้ชาย
ค่ะ
มันเป็นผู้ชายในฝันนั่นหาบเอาแล้ว
อืม
อ้าวคือคนพิการแต่ว่าหากบ่ได้ตาย บ่ได้ตายเป็นคนพิการซื่อๆนะ
เพิ่นย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้นอน
ค่ะ
นอนยาวเหยียดเลยนะเพิ่นก็โยนลงมาให้
อืม ค่ะ
โยนลงมาให้แม่หวานก็หับเอา บัดนี้หับมาแล้วผู้เพิ่นโยนให้นั่นแน่ อ้าวสิไปไสล่ะโอ๊ยเอาให้แม่แล้วก็สิเมื่อเลยไดมันว่า
ค่ะ
บ่คุยกันเลย
บ่คุยสิเมื่อเลยสิเมื่อทั้งพี่เพิ่นว่าเพิ่นก็อ้อมไปทางนั้นอ้อมไปทางข้างเฮือน อ้อมเมื่อบัด
ค่ะ
ค่ะ
แม่แนมไปเอาว่าลูกเมื่อแล้วบัดนี้ บัดเอาคนพิการให้แล้วว่าลูกวัดว่าเมื่อเลยเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นแนมไปไปเห็นครูบาสององค์นั่งอยู่
อืม
นั่งอยู่หม้องอันเพิ่นอันหม้องแม่หวานอยู่ละข้างเฮือน
ค่ะ
ค่ะ
เฮาว่า เห็นครูบาสององค์
ครูบาสององค์นี่มานำรถบ่
มาน้ำโลดตัวจะเพิ่นหักว่างไว้เพิ่นเมื่อแต่เพิ่น
เพิ่นบ่ได้ครูบาไปนำ
เห็นตอนเพิ่นว่างพร้อม
เห็นเพิ่นว่างไว้น่ะบ่เห็นอันเพิ่นว่างไว้เอาแต่คนอันพิการน่ะโยนให้แล้วก็บ่ได้แนมเบิ่งแม่หวานบ่ได้แนมเบิ่งแต่ว่าบัดแนมเบิ่งว่าเพิ่นไปแล้วเด้อแม่เพิ่นว่าก็จังบ่เห็นครูบา
อืม
เห็นครูบาสององค์
นั่งเฮียงกันอยู่
นั่งเฮียงกันอยู่เอ้า กำลังว่าสิว่าคือบ่เอาเมื่อครูบาคือบ่เมื่อนำเพิ่นก็ว่าสิว่าเพิ่นไปวิทย์จ้ะผู้เพิ่นแก่มา
อืม
ค่ะ บ้านนี้ในความฝันนั่นได้มุ่นเพิ่นเข้าบ้านเขาเฮือนบ่
เพิ่นว่า บ่ ค่ะนั่งอยู่ข้างเรือน นั่งอยู่ข้างบ้านแม่หวานนี่ล่ะ
ค่ะ
ฮู้ว่าแต่ข้างบ้านนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้มาส่งน่ะกลับเมื่อ ฮู้แต่ว่าข้างบ้านเอ้า บัดเพิ่นเอาบัดหาบเอาคนลอยแล้วนำเพิ่นคนพิการแล้วจังได๋จะไปแนมเห็นครูบาสององค์
นั่งเจ้าพออยู่
ค่ะ
นั่งอยู่นั่น
อยู่ข้าง
คือผามของบ่แม่นผามนะอยู่ข้างๆเรือน
อืม ค่ะ
อยู่ทั้งสององค์เอ้า มันสิเป็นจังได
หรือว่าตั้งเพิ่นเอามาให้บ่
เพิ่นเอามาให้
ครูบา
บาง
ตั้ง
บ่
ครั้งเพิ่นก็สิคันเว้าไปหลายก็ย้านบ่เอาเนาะ
ครูบามาให้บ่ แม่
เพราะว่าคนพิการก็ได้เอามาทิ้งไว้แล้วเนาะ
อันในคนพิการก็เอามาโยนให้ไม่โยนลงมาเลยเดี๋ยวนี้โยนให้
บ่แม่น ว่าเอามาให้แบบดีๆเนาะ
บ่เพิ่นโยนลงมาให้เอ้าบัดแม่ว่าแต่ว่ามันได้เอาแล้วก็เลยว่าเอ้าซื่อๆมันแน่บ่โอ้ยคนพิการแต่ว่าหั้นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ตาย
อืม
คนพิการหั้นบ่ได้ตาย
โยนให้ก็รับได้พอดีเนาะ
โยนให้ก็หับเอาติล่ะบัดหับเอาบัดกำลังลูกว่าสิว่าอันแน่ลูกสิไปไสกำลังว่าสิว่าเพิ่นว่าแม่เมื่อทั้งพี่เลยเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ออกไปทั้งพุ่นเลย
อ๋อ
อืม
บัดแนมไปเห็นครูบาสององค์นั่งอยู่ข้างเรือน อ้าวแม่หวานว่าบ่เคยฝันแต่ว่าฝันเห็นครูบานี่ดีก็ได้ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าคิดว่าเป็นแปดแล้วเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ นั่งอยู่ข้างเรือนคุณแม่เลย
นั่งอยู่ข้างเรือนคุณแม่หวานนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเท่าความจำได้นี่ฝันเห็นครูบา
อันนี้ครูบาคือเพิ่นคือมีโซ่
คือไม่โศกโลดแม่นบ่ค่ะ
อื
แต่ของ
มีโซ่
ม
รักษาเนาะค่ะเนาะ
ของรักสมรักษา
ของครูบา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์จังว่าเห็นสององค์ คนพิการก็เอาแล้วคือครูบาคือมานั่งกำลังสิอ้าปากถามเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า คือมีครูบาว่าสิว่าเพิ่นบ่ได้เมื่อนำบ่แล้วแต่แท้ลูกไปวิทย์แล้วผู้เพิ่นแก่มาให้น่ะ
อืม
ค่ะ
ผู้เพิ่นแก่คนพิการมา
ค่ะ
โยนมาให้เลยได้แล้วโยนกับผู้บักใหญ่ก็เอาได้
ค่ะ
ก็ยังหกหักได้เนาะ
ฮับได้อยู่คน
แต่ว่า
บ่หลุดมือ
พิการ
จำทะเบียนเพิ่นได้บ่
มันจำทะเบียนรถเพิ่นบ่ได้
ค่ะ
อันแต่เทื่อนึงเพิ่นมาอันนั้นอยู่เด้เพิ่นมาส่งน้ำแข็งแม่อยู่อัน อาก็บ่ได้ถามก็บ่ได้สังเกต
แต่ว่าหันแม่นรถคันส่งน้ำแข็งแม่นบ่
รถคันส่งน้ำแข็งบ่แม่นคันส่งน้ำแข็งคันของปีบอาบของส่วนตัวเพิ่นนะเพิ่นแก่มานะบ่แม่นรถน้ำแข็งนะ
อ๋อ เป็นกะว่าเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าบักอันนั้นมันเคยขายน้ำแข็ง
ส่วนตัวเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
มันฮู้จักกันมันเลยเอาคนพิการมาให้
ค่ะ
คนฮู้จักกันผู้มาส่งน้ำแข็งค่ะบ่แม่นรถน้ำแข็ง
ค่ะก็ฝาก
เป็นรถปิกอัพส่วนตัวเพิ่นนะ
ค่ะก็ฝากแม่หวานนี่
แต่ว่าแม่บ่ได้เบิ่งทะเบียน
ถามให้แหน่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิถามให้ค่ะเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะจักหน่อยก็มาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทะเบียนรถเพิ่นจังไดเนาะ
มาแล้วก็แม่ก็เอาเบอร์โทรไว้ก็ได้เดี๋ยวสิโทรบอก
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงก็สิกดบอกนะคันเขามาส่งน้ำแข็ง
ค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถปิกอัพบักหลาคันใดสิได้ว่านะเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
แก่ว่าทั้งคนพิการทั้งครูบานะเอามาไว้
อืม ค่ะ
ทาง เพิ่นเอาเงินมาให้ไว้จ้ะเพิ่นเอาโซ่งมาให้ไว้
ค่ะ
เก็บว่า
จ้ะเนาะ
ค่ะค่ะ
เก็บว่าส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ
แม่หวานว่าพันแม่หวานพันหูเมื่อที่หลานให้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็หูเมื่อเนาะแต่ว่าแต่เก่าฝันเห็นพระเห็นหยังนี่สิได้โชคได้ลาภ
หลานหูเมื่อ เออก็หูเมื่อ อันนี้นะก็คิดว่ามีโศกแล้วล่ะก็คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปแปดแล้วเห็นบอกฝันเห็นครูบาสุนันเป็นแปด
ค่ะ
แต่
82บ่สุนัน
อุ๊ยครูบาก็สององค์เนาะค่ะเนาะ
แม่นครูบาสององค์คิดว่าสิซื้อ982
ค่ะ ค่ะ
เก้าแปด
แม่
982
จ้างเลย คิดว่าสิซื้อ982
ค่ะ
ค่ะ
แม่หวานว่า
มัก982เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่า
ครูบาสององค์
คนพิการนี่ก็ตีเป็นเก่าบ่ค่ะ
ที่การก็ตีเป็นเก้า
ค่ะ ฝันทุกเทื่อสิมักเข้าเก่าบ่
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
พระนี่ก็เป็นแปดสององค์เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
บ้านเลขที่แม่เท่าใดเนาะคุณแม่
บ้านเลขที่ 127
127
127
ค่ะ
เป็นจังไรก็ฝากติดตาม
จ้าติดตามมันเดี๋ยวสิเบิ่งป้ายทะเบียนให้แล้ว
ป้าย
ค่ะ
ก็สิโทรไปบอก
ให้ค่ะ
ค่ะ
เอาเบอร์ลูกไว้
ค่ะ อายุของแม่หวานนี่
อายุพ่อแม่หวาน62
62
62 ปีเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้หมุนเอาอยู่ในนี้เนาะ
จ้าจ้าหมุนเอาในหัน
เก่าเก่ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ก็ 96
ค่ะ
หมุนเอาค่ะ
นำที่ล่ะคะ 96นำก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของแม่หวานมีหยังเพิ่มเติมไหมคะ
บ่ค่ะมีส่ำนี้ล่ะเพราะว่าหูเมื่อหลานหูเมื่อก่อน
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางความฝันของแม่หวานเนาะค่ะที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่หวานเนาะค่ะเนาะ982ค่ะท่านผู้ชม เลขทะเบียนรถนี่3028เนาะค่ะเนาะอายุของแม่หวานนี่62 ปีค่ะบ้านเลขที่127เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่1มีนาคม2567ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ